ไม้ประดู่ขนาดใหญ่ 10 ท่อนเป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้ำปาดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 พิษณุโลก ร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจตชด 317 ตำรวจภูธรบ้านโคก และชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ไปตรวจยึดได้ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าว่ามีการลักลอบตัดไม้ประดู่ ขณะที่ตรวจสอบอยู่เจ้าหน้าที่ไปพบรถยนต์ 6 ล้อใกล้กับจุดก็ไปพบไม้เกิดเหตุ คนขับเนี่ยอ้างบอกว่าระบบนำทาง GPS นำทางเข้ามา นอกจากนี้ยังมีบุคคลลึกลับโทรศัพท์เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ขอให้เจ้าหน้าที่ยุติการตรวจยึดแลกกับเงิน 1 ล้านบาท แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมเจรจาด้วย เรื่องนี้นายไพรัตน์วงหน่อหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้ำปาด บอกว่าป่าสงวนในเขตอำเภอฟากท่าและอำเภอบ้านโคกติดกับประเทศลาว มีไม้ประดู่และก็ไม้แดงซึ่งเป็นไม้ที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 200 บาท เนื่องจากมีเนื้อไม้คล้ายไม้พยุงอายุกว่า 100 ปีจำนวนมาก จึงมักมีกลุ่มขบวนการเข้ามาลักลอบตัดไม้บ่อยครั้ง โดยไม้ที่ยึดได้ครั้งนี้มีราคารวมประมาณ 4 ล้านบาทแต่หากนำออกจากพื้นที่จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็น 8 ล้านบาทครับ
น้องตามเขาเลยสวยกว่า